สวัสดีค่ะ อิสานบ้านยายจีน มื้อนี้มาขายของตลาดหนองหินพี่น้อง เบิ่งนก นกเขามากินข้าวปาย ยายจีนมาขายข้าวปาย นกก็มา เป็นตาฮักตาฮักพี่น้อง นกเขามากินข้าว ยายจีนเอาข้าวปายให้กิน ยายจีนมาขายข้าวปาย ตาฮักขนาดเลยพุ้นนะ นกเขาปานเลี้ยงไว้อยู่หน้าบ้านละ อยากกินก็มาขอกิน ผัวเพิ่นนั่นไฟช็อตตาย แต่กี้มีคู่ ไฟสะเลยช็อต แฟนเพิ่นตายแล้ว แต่ว่ามื้อหนึ่งเห็นแฟนใหม่มากินนำอยู่เด้อ นกก็เป็นหัวใจคือคนนี่เด้อ เป็นสัตว์มีชีวิตชีวา ฮู้จักความคือหยังนี่พี่น้อง กินหัวอาหารบ้านยายยก แล้วก็มากินข้าวปายบ้านยายจีน ร้านยายจีน พาชมนก นกเขาพี่น้อง มาอยู่จนว่านี่ไฟช็อตอยู่ สายไฟอยู่ซื่อหน้าบ้านดังตุ้ม ตกลงมาใส่รถน้องเก๋เนาะ เลขออกอยู่รถเนาะ น้องเก๋ซื้อเลขรถเจ้าของก็ได้เงินเสย ได้ถืกเลขเสย นกเขานี่ล่ะ บัดนี้เพิ่นก็เลยอยู่คนเดียว